เดี๋ยววันนี้เบิ้มจะมารีวิววิปปิ้งครีมนะคะ จะลอง2ยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้เป็น Anchor หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ขวดนี้ประมาณ179 บาทนะคะ แล้วก็ขวดนี้นะคะจะอยู่ที่165 บาทนะคะ ราคาถูกกว่าแต่ก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะ เบิ้มจะลอง Anchor ก่อนนะคะ จริงๆตัวนี้มันก็อร่อยอยู่แล้วแหละเนาะ
กินแล้วคันรถเข้าบ้าน
ละมุน
เดี๋ยวเขาก็น้อยใจ
หวานเล็ก
จอดปุ๊บ
ๆ หอม
จอดได้ไม่เป็นไรหรอกจอด
ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Anchor มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปลองอีกยี่ห้อหนึ่ง ตัวที่2นะคะ เป็น Golden Bell นะคะ ตัวนี้จะหวานชัดกว่า Anchor นะคะ หอมนมด้วย กินไปกินมาก็ อร่อยอยู่นะ แบบ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้9เต็ม10ทั้งคู่เลยนะคะ เหลืออีกติ่งนึงก็คือราคาแพงไปหน่อย <laughs> กระบอกวิปครีมเนี้ยเบิ้มแช่เย็นไว้นะคะ ก่อนที่จะทำวิปครีมอะเอากระบอกแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำแข็งก็ได้นะคะ แต่ของเบิ้มมีตู้แช่เนาะ เบิ้มก็เลยเอาแช่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ มันก็จะเป็นเกล็ดๆแบบนี้นิดนึงเนาะ กล่องนี้ประมาณ115 บาทนะคะ ราคาอาจจะ ไม่เสถียรตามพื้นที่เนาะ กล่องนี้ประมาณ1ลิตรนะคะ เบิ้มจะใช้ที่400 ml นะ
แล้ว8 เดือนที่ต้องจ่ายค่าบ้าน
ใส่ในกระบอกวิปได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเขย่าแล้วมันก็จะเข้ากันนะคะ
เขาทำไปแล้วทีนี้มัน
เบิ้มใช้คาราเมล 40 ml นะคะ รอบนี้เบิ้มใช้ของลองบีดนะ ปิดฝาเขย่าก่อนนะคะ โอเค ประกอบก่อนนะคะ
มีแตงโมไว้วะนะ
มีแป๊บหนึ่งนะ แก๊สนะคะ เบิ้มใช้ยี่ห้อนี้นะคะ กล่องนึงเนี่ยจะมี10ชิ้นนะคะ เบิ้มใช้ไปเยอะแล้วแหละเนาะ มันก็จะเหลือไม่เยอะอะ หน้าตาแก๊สก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แก๊สนะคะ แก๊สลงไปนะคะ แล้วเราก็ปิด ช่วงนี้มันจะมีเสียงลองฟังดูนะ เราต้องอัดตรงนี้ให้แน่นๆนะคะ ก๊าซมันจะเข้าไป ด้านล่างนะคะ ได้ยินไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันนะคะ เดี๋ยวขอฉีดทิ้งลงในนี้ก่อนนะ เพราะว่า อันแรกๆอ่ะ มันยังไม่ได้เหนียวมากเท่าไหร่นะคะ เขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ได้แบบตั้งยอดมากอะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะคะ วิปที่เราทำเองนะคะ โอ้ดอกใหญ่มาก อันนี้เบิ้มใช้หัวใหญ่ไปหน่อยนะหน้าตามันก็เลยจะออกมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาชิมโอ้ เนื้อแน่นมากนะคะเนื้อจะไม่เบาเหมือนกับวิปครีมสำเร็จนะคะ หวานไปนิดนึง ถ้าเป็นคาราเมลของลองบีชนะคะลองลดเหลือ 30 ml พอนะคะ อันนี้เด็กๆอาจจะชอบก็ได้นะคะเพราะว่าหวาน ไปหน่อยนะคะตอนแรกอะ่ะเบิ้มไม่ได้ใช้ของลองบีชนะเบิ้มใช้เป็น butter ของ จูปิเตอร์ ลองดูนะ